Eat My Life แล้วแต่จะ Eat ชีวิตคนละแบบ สวัสดีค่ะ นี่คืออีกมื้อของ Eat My Life แล้วแต่จะ Eat ชีวิตคนละแบบค่ะ และขอต้อนรับการกลับมาของพี่เพียวค่ะ
สวัสดีครับ Pure Element ครับ
ค่ะ และพี่เพียวก็กลับมาในเวอร์ชั่นของแบบที่มีหน้าตาแล้ว
ใช่วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับ
ค่ะ ก็ในวันนี้เนาะวันที่อัดเทปคือวันที่ 6 พฤศจิกายนซึ่ง
อืม
เป็นวันที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 47 ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดณขณะที่คุณได้ยินพอดแคสต์นี้ ก็น่าจะทราบแล้วว่าใครเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไป
อ่าใช่แต่วันนี้
เนาะ
Eat My Life ของเราเราจะมาพูดถึง อาหารที่มีความเป็นอเมริกันนะครับอย่างปุ๋ยเคยกินอเมริกันพายไหมพายแบบอเมริกันอะที่ไม่ใช่เป็นพายที่
อ่ะ
เราเห็นในร้านสะดวกซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยกิน ถ้านึกถึงอเมริกาฉันจะนึกถึงไก่ทอดตลอดเลย
ไก่ทอด
อืม
<laughs> แล้วก็คือพายอเมริกันเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นทรงกลมๆแล้วก็ใส่ถาดแล้วตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเอาแป้งมาสานกันเหมือนตะกร้าอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า
ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นผ่านพวกในหนัง
ในการ์ตูน
ในการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยภาพจำแรกนะคือพอ มาพูดถึงเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือของผมเนี่ยจะเป็นเรื่องของ พายซึ่งต้องไม่ใช่พายทั่วไปต้องเป็นพายแบบอเมริกันเพราะว่าเราโตมากับหนังการ์ตูนแบบอเมริกันโตมากับแบบสื่อฮอลลีวูดการ์ตูนดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพายเนี่ยผมจำได้แม่นเลยว่าตอนเด็กๆที่เรารู้จักเนี่ยเรารู้จักจากตอนดูสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
อ่า อ่าฮะ อืม
ก็คือมันจะมีฉากตอนที่สโนไวท์อะที่เขาเหมือนเขาไปอยู่ในบ้านคนแคระละแล้วคนแคระก็ออกไปทำงานในเหมืองแล้วเขาก็ทำพายที่เป็นพายแบบ พายที่มีเป็นหน้าเป็นพายแล้วก็มีนกมาช่วย
อ่า
กันเราตอนเด็กๆดูทำไมมันดูน่ากินจังอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตอนเด็กด้วยความเด็กๆเนี่ยเราก็ไม่เคยได้กินอ่ะเนาะมาได้กินอีกทีหนึ่งตอนโตก็รู้สึกว่าเออมันอร่อยเหมือนกันนะ
อ่าฮะ อืม
แต่พอพูดถึงอเมริกันพายพอหลายคนก็น่าจะ นึกถึงภาพจำของหนังวัยรุ่นอเมริกันสุดห่าม ในช่วงปี 1999 ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20
ซึ่งดิฉันยังไม่เกิดนะคะ
พอดี อันนี้มันเป็นหนังวัยรุ่นในตำนานมากเลยนะ มันก็เป็น coming of age อะเนาะแต่ว่ามันจะไปเกี่ยวโยงกับอเมริกันพายยังไงนี้ ก็ต้องไปดูกัน ซึ่งตอนนี้มันก็มีน่าจะจำไม่ผิด7-8ภาคได้แล้วมั้งนะ
เลยเหรอ
ใช่ ทีเนี้ย พายของอเมริกาเนี่ยอเมริกันพายเนี่ยจะบอกว่า มันเป็นเหมือนกับ สัญลักษณ์บางอย่าง ของความเป็นอเมริกันที่
อื ม
จริงๆต้องพูด specific ไปถึงความเป็นชนชั้นกลางด้วย
อ่าแล้วที่มามันคืออะไร
ที่มาของพายของ American Pie เนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันกำเนิดมากับช่วงการก่อร่างสร้างตัวของประเทศ
อ่า
ก็คือมันก็มีอย่างที่เราทราบกันดีเนาะในช่วงศตวรรษที่17-18เนี่ยมันก็เป็นช่วงในที่พวกชาติตะวันตกต่างๆเนี่ยเขาก็ ออกแสวงหาดินแดนใหม่ๆกันแล้วทีเนี้ยคือคนอังกฤษ อาจจะรวมไปถึงเนเธอร์แลนด์หรือฝรั่งเศสอะไรด้วยต่างๆนานาที่ตามกันเข้ามาในทวีปใหม่ที่ค้นพบใหม่อย่างเนี้ยนะมาตั้งรกรากเสร็จปุ๊บเขาก็เอา เหมือนกับไอ้ที่มันเป็นพวกกับข้าวเป็นวัฒนธรรมอาหารหรือขนมต่างๆอ่ะเข้ามาแล้วทีเนี้ย สิ่งมันจะมีอยู่อาหารอยู่อันหนึ่งก็คือ American Pie นี่แหละที่เราพูดกันไปตั้งแต่ต้น ตอนต้นก็คือมันเป็นขนมตอนแรกมันเป็นขนมก่อนขนมที่ทำง่าย
อืม
มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเมนูที่มีทุกมื้อบนโต๊ะอาหารอะไรประมาณอย่างนั้น
อืมฮึ
พอมันทำง่ายปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ ถูก adapt ถูกเอาไปปรับเปลี่ยนต่างๆตามวัตถุดิบต่างๆที่ค้นพบก็คืออย่างมาอเมริกาเนี่ยก็จะมีพวกแอปเปิลมีผลเชอร์รี่ต่างๆก็ผู้อพยพเนี่ยที่เข้ามาตั้งรกรากเนี่ยเขาก็เอามาปรับปรุงจนเป็นสูตรต่างๆนานาแต่ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือแอปเปิลพาย
อ่า
แอปเปิลพายเนี่ยมันได้รับความนิยมของอเมริกามากๆจนถึงขนาดว่ามันมีประโยคประโยคนึงอะนะที่สื่อถึงความเป็นอเมริกันมากๆเลยก็คือ as American as apple pie
แล้วมัน as American as apple pie ได้ไงแล้วทำไมมันต้องเป็น apple pie ด้วย
เพราะว่า เขานิยมกัน <laughs> กำปั้นทุบดินกำปั้นทุบดินมากแต่ทีเนี้ยคือพอมันความเป็นอเมริกันจ๋าๆอะไรเงี้ยนะที่มันถูกฉายผ่าน มื้ออาหารอย่างพายเนี่ย พอมันก็ซึมลึกเข้าไปสู่ของพวกแบบชนชั้นกลางมื้ออาหารอะไรต่างๆทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามีใครเคยดูเรื่อง The Help หนังเมื่อประมาณปี 2011 ซึ่งก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันในปี 2009 นะครับ
อืม
คือก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชนชั้นกลางของอเมริกันที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนใช้ผิวดำกับนายจ้างผิวขาว
อ่า
แล้วทีเนี้ยมันจะมีฉากเด็ดอยู่ฉากหนึ่งซึ่งเป็นฉาก iconic ไม่แพ้กับหนังเรื่อง American Pie เลยที่เกี่ยวกับพายก็คือ สาวใช้คนดำอ่ะที่ชื่อมินนี่อ่ะเขาก็โดนกดขี่จากนายจ้างผิวขาวที่ชื่อซีเลียที่แบบไม่ให้เข้าห้องน้ำเดียวกันโดนกีดกันต่างๆอะไรเงี้ยเป็น American bitch นายจ้างเนี่ยเป็น American bitch นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เธอก็ล้างแค้นด้วยการที่ว่า ทำพาย มาให้
อืม
โดยไม่บอกว่าพายนั้นอะไส้อะไร
อ่า
ปรากฏว่าพายนั้นตอนที่นายจ้างอะกินเข้าไปอะแล้วเธออะก็เพ่งสายตาดูด้วยความแบบสะใจมากๆซึ่งไส้นั้นอะมันคือขี้ของตัวเองเนื่องจากว่านายจ้างผิวขาวไม่ยอมให้เธอใช้ห้องน้ำเดียวกับ กับเจ้าของบ้านก็คือกับส้วมของตัวเองอะไรเงี้ยให้ไปใช้ส้วมข้างนอกที่แยกออกไปสำหรับคนผิวดำอะไรเงี้ยก็เป็นการเอาคืนอีกรูปแบบหนึ่งของที่เป็นคนนอกของสังคมอเมริกันในยุคนั้น
นี่มันคือการโต้กลับในแบบสังคมทุนนิยมชนชั้น
มากๆแล้วคือแล้วยุคนั้นนะยุคประมาณยุค50
อืม
60มันเป็นยุคที่อเมริกันเขาตื่นตัวกันเรื่องสิทธิพลเมืองความเท่าเทียมความด้านเชื้อชาติและสีผิวอะไรกันด้วยอะเนาะแล้วทีเนี้ยที่จะบอกต่อไปก็คือพาย
อ่า
American Pie เนี่ยมันสัมพันธ์กับ ชนชั้นกลางกับความฝัน American Dream ยังไง
อ่า
อัน
อธิบายก่อนว่า American Dream คืออะไรสำหรับคนที่ไม่ทันไม่รู้จักแหละ
นี้น่าสนใจ American Dream เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็น motto ประจำของประเทศเขาเลยนะก็คือถ้าพูดตามนิยามของมันจะมีบทความหนึ่งนะครับของศาสตราจารย์ซาร่าเชสเวลเนี่ยที่เขาพูดถึงนิยามคำเนี่ยครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่พยายามจะฉายภาพให้เห็นความก้าวหน้าในชีวิตความสำเร็จทางเศรษฐกิจใครก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้บนประเทศเสรีนี้นะครับบนดินแดนที่เรียกว่าเป็นดินแดนแห่งโอกาส
อ่า
ด้วยแล้วก็ในพจนานุกรมออกฟอร์ดเนี่ยเขาได้มีการจำกัดคำนิยามเอาไว้ว่ามันเป็นอุดมคติของพลเมืองทุกคนของสหรัฐเนี่ยที่ควรมีโอกาสเท่าเทียมกันในการบรรลุความสำเร็จด้วยอะไรครับด้วย3อย่าง
คือ
สามสิ่ง miracle ก็คือ ทำงานหนักมุ่งมั่นและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
อืม
ซึ่งไอแนวคิดอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับวัยรุ่นสร้างตัว
ฟรีมีบ้านฟรีมีรถฟรีมีมงกุฎ
เออมันเป็น feel แบบนั้นในยุคหนึ่งแต่จะบอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดเหมือนกันนะไม่ได้เพิ่งมาวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าคือความฝันแบบ American Dream มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ว่าจะประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น broken dream ก็มีให้เห็นอยู่มาบ่อยๆแล้วก็มันก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าจริงๆแล้วความฝันแบบ
อ่า
American Dream แบบชนชั้นกลางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ให้คุณค่ากับความสำเร็จในเชิงวัตถุมากกว่าคุณค่าอื่นๆอาจจะเป็นเรื่องจิตใจเป็นเรื่องความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วมันไปเกี่ยวข้องกับพายได้ยังไง
ก็อย่างที่กล่าวไปก็คือพายมันก็กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความที่เรียกว่า ความผาสุกของชีวิตครอบครัวอเมริกันที่เกิดขึ้นมาในยุคนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าอเมริกันเนี่ยมันผ่านยุคของDepression
อ่า
The Great Depression มายุคเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในช่วงปีทศวรรษที่ 1930 แล้วก็มาเผชิญกับ
อ่า
ผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สองเหมือนกันแล้วก็มันสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่ แล้วไอ้พวกพาย American Pie เนี่ยที่อยู่บนโต๊ะอาหารมันก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนอย่างที่กล่าวไปก็คือเหมือนเป็นความเรียบร้อยเป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นความแบบ ความรักภายในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคติอย่างหนึ่งของคนอเมริกันอ่ะนะ
อ่า
อันนี้คิดเองนะ อันนี้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยมันก็มีถามว่ามันมีคนที่ใช้ American Dream จนประสบความสำเร็จไหมมันมี แล้วก็พูดชื่อไปหลายคนร้องอ๋อเลย
ยังไงสิ
มาดอนน่า มาดอนน่านี่เป็นThe
อ่า
Queen of Pop เนาะก็เหมือนเป็น The Queen of Pop ของมาดอนน่านี่ก็เหมือนเป็น The Queen of Music Industry ไปด้วย เพราะทุกคนก็รู้จักหมดแม้แต่ไม่เคยฟัง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์เป็น symbol มีแบบมีภาพจำหลาย ๆ อย่างที่เห็นภาพมาดอนน่าเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันสื่อถึงความเป็นอเมริกัน ก็คือความกระเสือกกระสนดิ้นรนจนประสบความสำเร็จ ซึ่งชีวิตเธอก็มีความน่าสนใจมากเลยนะ ชีวิตแบบ American Pie ของเธออะ <laughs> จริงๆมันก็คือ
อ่า
American Dream นะขอเรียกเป็น American Pie แทน ก็คือเหมือนกับว่าเธอก็ คือจริงๆฟังแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจนะ เธอพกเงิน 35 เหรียญจากมิชิแกนเพื่อมาตามความฝันนะ เพื่อที่จะเป็นศิลปินนักร้องอ่ะก็คือกำเงินมาแค่นั้นอ่ะ
อืม
กำเงินมาแค่นั้นเลยอ่ะแล้วก็ประกอบอาชีพแบบในระหว่างที่ปั้นตัวเองให้เป็นศิลปินก็คือประกอบแบบไปเป็นเด็กเสิร์ฟบ้าง ไปเป็น backup dancer บ้างอะไรเงี้ยครับกว่าจะได้โซโล่ออกเทป ไปถ่ายภาพนูดบ้าง ซึ่งผมเคยอ่านสัมภาษณ์ของมาดอนน่านะเขาบอกว่าช่วงชีวิตช่วงนั้นของเขาอ่ะมันเป็นช่วงชีวิตที่ท้าทายมากที่สุด และเป็นช่วงที่เขาแบบรู้สึกว่าเขากล้าหาญมากที่สุดในชีวิต ในการที่จะ เปลี่ยนชนชั้นทางสังคมขึ้นมาในช่วงปลาย 70
อ่าจังหวะนี้เพลงถนนคนฝันต้องขึ้นมาแล้วนะคะ
ตอนนี้ ให้ยกตัวอย่างคนที่ใกล้ตัวมากขึ้นไปอีกเป็นศิลปินอีกยุคหนึ่งที่มีชีวิตที่คล้ายๆกันก็คือเคที่เพอร์รี่ เคที่เพอร์รี่เนี่ยนี่ก็เติบโตมาจากการร้องเพลงในโบสถ์นะเนาะก็มีความฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องเป็นศิลปินเป็นเซเลบริตี้ที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยซึ่งเธอก็ทำได้อย่างประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็เปลี่ยน music industry ของโลกไปเลยของแบบวัฒนธรรมป๊อปไปเลยก็คือก่อนที่เธอจะมาเป็นนักร้องเนี่ยเธอใช้เวลา5ปี ในการขายเสื้อผ้ามือสองเพื่อ
อืม
เลี้ยงตัวเองก่อนเป็นนักร้องขึ้นมา
อือหือ
อันนี้ที่อ่านเจอก็รู้สึกว่ามันก็เป็นความฝันแบบ American Dream ที่ เขาเรียกว่าเราฟังแล้วอ่ะเราอยู่ในไทยอย่างเงี้ยอย่างปุ๋ยเองเป็น first jobber
ไม่ first แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็น job ที่เท่าไหร่แล้ว
เป็น first jobber อยู่ในวัยที่แสวงหาตัวตนหลังเรียนจบเนี่ยมันก็ มันเราก็รู้สึกว่าบางทีเราอาจความรู้สึกอาจจะคล้ายๆกันแต่แค่เราไม่ได้นิยามว่ามันเป็น American Dream เท่านั้นเองอะไรเงี้ยเนาะแล้วพอไปดูแบบ ตอนเนี้ยอย่างการเลือกตั้งสหรัฐต่างๆถ้าเราย้อนกลับไปดูอ่ะไอ้คำว่าความฝันแบบ American Dream ความฝันแบบชนชั้นกลางอะไรเนี้ย มันจะชอบไปอยู่ ในคำปราศัยของคนที่ลงสมัครเป็นเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอ่ะเป็นคู่แข่งทุกยุคเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น Republican หรือว่า Democrat อ่ะ
อ่า
ทุกยุคทุกยุคอย่างทรัมป์เนี่ยสมัยก่อนก็จะมี Make America Great Again
ตอนนี้เขาก็พูดว่าเขาก็จะทำให้ Great Again อีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ซึ่งคำปราศัยครั้งสุดท้ายนะครับล่าสุดก่อนที่จะมีการประกาศผลเนี่ยเขาพูดชัดเจนเลยนะเขาจะกอบกู้ความฝันแบบอเมริกันขึ้นมาใหม่ แล้วก็มากไปกว่านั้นคือเขาบอกว่าเขาจะพาโลก ไปสู่จุดสูงสุดจุดรุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับว่ากลับย้อนกลับมาเล่นกับคำว่าความฝันแบบอเมริกัน อเมริกันอีก
อืมซึ่งทรัมป์ก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลจากตรงนี้
อืม คิดว่าน่าจะเพราะว่าทรัมป์ก็เป็นคนอเมริกันที่เป็นแบบเป็นชายอเมริกันแบบจ๋าๆเป็น as American as apple pie
อืม
ประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยผมไปเจอบทความหนึ่งซึ่งน่าสนใจที่หยิบยกมาจริงๆมันไม่ใช่เป็นบทความวิชาการหรือเป็นบทความจากสำนักข่าวใหญ่โตอะไรหรอกแต่ที่มันน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นบทความที่มาจากเว็บไซต์ข่าวของ โรงเรียน high school แห่งหนึ่ง นะครับนั่นก็คือ Van New High School ซึ่งคนเขียนเนี่ยนักเรียน เออขอโทษทีว่าที่จำชื่อคนเขียนที่เป็นนักเรียนไม่ได้ซึ่งเขาอ่ะก็มาจากไนจีเรียแล้วเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งบทความเนี้ยเป็นบทความที่ปล่อยออกมาช่วงไล่เลี่ยกันกับที่ทรัมป์ปราศัยครั้งสุดท้ายเหมือนกันเขาก็พูดประมาณว่าตอนที่เขาอายุ9ขวบอะสมัยดูที่เขาอยู่ที่บ้านเกิดที่ไนจีเรียเนี่ยเขามองว่าอเมริกาเนี่ยมันเป็นประเทศแห่งโอกาสประเทศแห่งความฝันที่แบบทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้แต่เขาพอมาอยู่จริงๆอ่ะเขาปรากฏว่า ไอ้คำว่า American Dream ความฝันแบบชนชั้นกลางที่ในการจะขยับสถานะ เป็นคุณจะเป็นอะไรก็ได้อะ whatever you will be will be อะไรอย่างเงี้ยคุณจะเป็นอะไรก็ได้มันถูกจำกัดอยู่แค่คนไม่กี่กลุ่ม ซึ่งในมุมมองของเขาเขาก็ specific ไปเลยว่าเป็นแบบเป็นคนผิวขาวเป็นคนที่มีฐานมั่นคงอยู่แล้วเป็นคนร่ำรวยอะไรอย่างนี้ก็ไปซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าจับตาต่อไปว่า อเมริกานี้ต่อไปจะขับเคลื่อนไปยังไงภายใต้ ประธานาธิบดีคนใหม่
อืม
อืม
เป็นทิศทางที่น่าสนใจมาก
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็เติบโตและก็ได้รับอิทธิพลมาจากอเมริกันอยู่ไม่น้อยเลยนะ เอาง่ายๆเอาแค่แบบเรื่องอย่างหนัง การ์ตูนวัฒนธรรมป๊อปต่างๆก็มันก็ไหลผ่านข้ามทวีปมาผ่านพวกอะไร ผ่านของกินผ่านหนังผ่านแฟชั่นเสื้อผ้ากางเกงยีน
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเออแต่พอเรามาดูสารตั้งต้นของเราที่เปิดไปตั้งแต่เรื่องก็คือ American Pie มันก็เป็นพายที่ เหมือนสื่อให้เห็นว่า เออเนี่ยแหละ คือความเป็นอเมริกันแบบ authentic ซึ่งมันก็ภายในพายนั้นอ่ะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรม มันมีความฝันอะไรบางอย่างของชนชั้นกลางที่อยากจะเอื้อมไปให้ถึงในการเปลี่ยนสถานะทางชนชั้น
เป็นอุดมการณ์แล้วกันเนาะ อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นอุดมการณ์หรือเปล่าแต่ขอเรียกไว้สำหรับตัวผมเองคนเดียวนะผมเรียกมันว่ามันเป็น motto อย่างหนึ่งละกัน อืมอันนี้ก็เป็นการพยายามทำ GAT เชื่อมโยง
เดี๋ยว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 ขออันนี้นิดนึงแกเชื่อมโยงอ่ะเขารู้หมดนะว่าเราอ่ะ
เออ
เป็นรุ่นอะไร
GAT PAT GAT PAT รุ่นแรก
ทีแค่รุ่น2ค่ะ
<laughs> ตามไม่ทันตามไม่ทัน
300คะแนนเลยวะเนี่ย
ไม่ถึงอ่ะ งงตอนนั้นอ่ะไปสอบ แกดประกาศมาเป็นปีแรกแต่ตอนนั้นอ่ะไม่ได้อยู่ม.6 นะตอนนั้นอยู่ม.5 แต่เขาให้ม.5 ม.6 สอบใช่ไหมก็ไปสอบแล้วก็งงมันคืออะไรวะทำไมมันไม่เคยอยู่ในบทเรียนมาก่อน <laughs> มันคืออะไรแล้วก็งงคืองงกับกระดาษ คำถามอะงงกับคำถามแล้วเขาจะมีตัวอย่างมาให้ว่าต้องทำยังไงมันจะมีอะไรนะมี F มีเครื่องหมายขีดมีเครื่องหมายถูก
มี A มีไอ้นี่ใช่ปะ 99 99H
เออมีอะไรพวกนั้นอะ เออ 99H อะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่ใช่ไหมแล้ว
เออ ซึ่งขอบอกว่าเรื่องตะกี้นี้ทั้งหมดเนี่ย 99H
<laughs> ก็อย่าลืมก็ไป search ไปหาอ่านกันได้จริงๆมันเป็นอาหารแล้วก็เป็นสิ่งที่ วัฒนธรรมของอเมริกันที่มันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอะเนาะที่ซึ่งมันจริงมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาก แล้วบางครั้งก็ยอมรับว่าถึง American Dream อะไอ้ motto อันเนี้ยของอเมริกาที่เขาพยายามเชิดชูดินแดนแห่งเสรีภาพใครจะเป็นอะไรก็ได้เพียงแค่คุณทำงานหนักมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีความมุ่งมั่นเนี่ย คือถึงมันจะมีปัญหาในตัวเองอะนะอย่างที่หลายๆฝ่ายที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันอะแต่ผมก็มองว่ามันก็ในแง่หนึ่งมันก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งในช่วงที่เราประสบวิกฤต แล้วเราอยากจะ มีเป้าหมายอะไรบางอย่างอะในการที่จะฝ่าฟันอะ คือมองอันนี้มองอีกแง่หนึ่งนะมันก็ในเชิง personal ด้วยนะนี่ต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจ หล่อเลี้ยงจิตใจเหมือนกันนะในการที่เราจะ อยากจะทำในสิ่งที่ บางอย่างที่มันอาจจะดูเกินตัวเราไปแต่มันก็เป็นความฝันเรา มุ่งไปให้ถึงดวงจันทร์แต่ถ้าเราไม่ได้อย่างน้อยเราก็อยู่ท่ามกลางดวงดาว
แต่สำหรับ Gen Z
เออมองมุมมอง Gen Z
Generation เจ้าปัญหาของวงการการงานทั้งหมด เราขอบอกว่า มันจะมีคำที่บอกไว้ใช่ไหมคะว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร แต่มันทำร้ายเราค่ะ
เออแต่ยุคนี้พูดถึงตลาดงานเมืองไทยเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างพิกลพิการแปลกๆนะคือพอเราพูดถึงอย่างของอเมริกาเนี่ย เศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะเงินมันเฟ้อต่างๆทรัมป์ก็ชูนโยบายกันไปเลยว่าเหมือนแบบเออฉันจะนอกจากทำให้อเมริกันมันแบบกอบกู้ความฝันอเมริกันขึ้นมาก็คืออยากจะลดเงินเฟ้อทำให้รายได้สูงขึ้นก็ไปแตะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตลาดแรงงานของเขาเป็นอย่างนั้นแต่พอมาดูตลาดแรงงานบ้านเราอันเนี้ย โดยแบบไม่ได้อิงนโยบายหรืออะไรจากใครเลยนะจากความรู้สึกเนี่ย รู้สึกว่ามันประหลาดประหลาดแปลกๆโดยเฉพาะเวลาถ้าคุณไปอยู่ในกลุ่มหางานประมาณว่าแบบหางานกราฟิกหางานนู่นนี่นั่นกลุ่มมันจะมีเยอะแยะมากมายคุณจะเห็นคนที่อายุแบบผมเคยเห็นคนอายุ57ประกาศหางาน
เหมือนกันเหมือนกัน
เราจะเจอคนที่อายุแบบมาขอทริคว่าอายุ35แล้วทำยังไงดีถึงจะให้ได้งาน ว่างงานมา3ปีทำยังไงถึงจะให้ได้งาน แล้วคือ เราจะได้แต่ขณะที่ต่างประเทศอะเราจะได้ยินมาบ่อยๆว่า แม้กระทั่งคนอายุ40-50อะเขาก็ยังเดินถือเรซูเม่เขาก็เปลี่ยนสายงานอยากเปลี่ยนสายงานก็ไปเรียนอะไรเพิ่มอบรมแล้วก็ไปยื่นโดยเฉพาะทางยุโรปอะนะเราจะได้ยินอย่างนี้บ่อยแต่พอเมืองไทยเรารู้สึกว่าเหมือนช่วงชีวิตในการทำงานอะ เมืองไทย มันจะมีค่านิยมของตลาดแรงงานที่ประหลาดอะก็คือคุณจะมีโอกาสทำงาน career path อะได้แน่นอนอะก็คือ23จนถึงก่อน35ซึ่งในระหว่างเนี้ยคุณก็ต้องแบบ ประคองตัวเองให้ดีอะ
ซึ่งจริงๆสะพานทางโอกาสอะ
คือมันเป็นค่านิยมที่ประหลาดนะ อ่า
อันนี้ขอพูดนิดนึงคือสะพานของโอกาสอะมันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น เป็นเด็กจบใหม่
อืม
ไปสมัครงานเขาบอกว่าขอให้มีประสบการณ์มาก่อน
อ่าอันนี้ทุกรุ่นเลย คือมันเป็นความ เขาเรียกไงอะความยอกย้อนอะไรบางอย่างของตลาดแรงงานไทยที่มันมีปัญหาเนาะ อืมไม่รู้ว่า Thailand Dream แบบนี้มันจริงๆมัน Thailand Dream นี้มันอาจจะไม่ได้เกิดตั้งแต่แรก <laughs> มันอาจจะมีแล้วมัน broken หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะ
เรา มันไม่รู้สิคือ พอเป็น first jobber ไม่มีประสบการณ์ก็จะถูก require ประสบการณ์
อ่า
พอทำงานมาได้สักพักเปลี่ยนงานก็ มีความรู้สึกว่าเอ้ยนี่เธอเป็น job hunter หรือเปล่าเธอเป็นพวกแบบ
อืม
เปลี่ยนที่เพื่อฟันเงินเดือนขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า หรือไปถึง30ขึ้นไป พอจะเป็น middle manager ได้แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมถึงยังมาหางานใหม่อีกหรือบางคนก็อาจจะ มีชีวิตการทำงานสุดอยู่แค่ middle manager ก็ได้ ขึ้นไปถึงระดับ management ขึ้นไปถึงระดับต่างๆมันมีความลักลั่นกันหลายๆอย่าง
อืม
ในระบบเศรษฐกิจของไทยซึ่งถามว่าจริงๆเราเคยมีความฝันแบบนี้ไหม ในสภาพเศรษฐกิจไทยเราเคยมีความฝันขนาดนั้นแต่ มันถูกพรากไปจาก คนแต่ละเจเนอเรชันได้ยังไงก็ลองไปทบทวนกันดูค่ะ
อืม
เราไม่ชี้นำแต่ลองไปทบทวนกันดู
พาย ไทยพายกับอเมริกันพายนี่ก็รสชาติค่อนข้างต่างกันเนาะ <laughs> ดูแล้วหรืออาจจะเหมือนกันในบางมุม
อาจจะหวานอมเหมือนกัน แต่ลงท้ายแล้วอาจจะขมกลืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อืม เออจริงๆเอ้าแต่ถ้าพูดกันตามตรงนะคืออาหารนะ Eat My Life เนี่ยอาหารทุกอย่างอ่ะมันของที่เราอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นเรื่องสามัญธรรมดาที่เราก็กินไปเออมันอร่อยดีมันดูน่ากินอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรา
เออ
ลองสัมผัสดีๆหรือไปถึงต้นตอของมันการเดินทางข้ามผ่านจากประเทศตะวันตกจากอังกฤษเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสมาสู่อเมริกาอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นภาพแทนของการเดินทางข้ามผ่านพรมแดน
อืม
เหมือนกันเป็นแบบเป็นส่วนอาหารเนี่ยมันก็เป็นส่วนที่ช่วยเชื่อมแบบความเป็น global เหมือนกันนะในมุมของเพียว
ใช่แต่แบบพอเราฟังมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
มันมีความเป็นพหุวัฒนธรรมแต่มันก็ซ่อน ปัญหาภายในในประเทศของอเมริกาอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาแบบ immigrant ทั้งๆที่ที่จริงแล้วเป็นประเทศที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากความเป็น
อืม
immigrant หรือว่าแม้กระทั่งว่า
อืม
ปัญหาทางเศรษฐกิจเนาะคือ ด้วยความที่เป็นประเทศทุนนิยมเสรีอะค่ะทุกอย่างมัน ถูกอยู่ในกลไกการแข่งขันแบบเสรีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น มันเลย ชี้ให้เห็นข้อเสียหรือข้อจำกัดบางอย่างของระบบทุนนิยมไปด้วยซึ่ง
อืม
ไม่ว่าใครจะชอบหรือชังอเมริกาในรูปแบบไหนก็อยากให้เปิดใจและติดตามสถานการณ์โลกต่อจากนี้ไปอีก4ปีถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะอีก4ปีมากๆ
อืม ใช่ครับก็ถ้าเกิดว่าฟังแล้วก็อยากจะให้ลองหาซื้อหาทำจริงๆก็ทำได้นะเพราะว่าอย่างที่บ้านเพียวเองเนี่ยเออคุณแม่ก็ทำ อเมริกันพายแบบที่เป็นอเมริกันพายจริงๆอ่ะแบบถักแบบเหมือนด้านหน้าก็คือเหมือนถักสานอ่ะที่มันจะต้องไขว้ไขว้ไขว้เป็นแป้งมาไขว้กันอ่ะเออใน
อืม อ่า
YouTube ก็มีก็ทำตาม YouTube ก็รู้สึกว่าเออก็อร่อยดีนะ เออเป็นขนมที่อร่อยก็อยากลองให้ชวน ทำกินกันดู
อ่า
ว่าเป็นยังไง
เราจะบอกว่าสีสันของอาหารที่เกี่ยวข้องกับการเมืองยังมีมิติอีกมากมายเลยที่ อยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Element ในทุกช่องทางกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากเราด้วยเพียง search คำว่า elementsth.co แล้วก็ฝากร้าน website ไว้นิดนึงเพราะว่า เราไม่ได้มีแค่พอดแคสต์หรือช่องทาง YouTube เท่านั้นเนาะแต่ยังมีเนื้อหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารหรือแม้กระทั่งเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตด้วย ก็ฝากติดตามเพิ่ม traffic กันให้นิดนึงสำหรับวันนี้ Enjoy Eating ค่ะ
สวัสดีครับบาย
Eat My Life แล้วแต่จะ eat ชีวิตคนละแบบ